สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต็นท์รถวรชัยคาร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมวีวรชัยคาร์ครับ กับรายการวีรีวิว สามร้อยหกสิบองศา
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องรถยนต์มือสองวรชัยคาร์ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากทุกคนติดตามเพจ Facebook รถยนต์มือสองวรชัยคาร์ด้วย มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายในเพจของเราเลย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ห้า แล้วฮะ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่ผมอยากจะแนะนำลูกค้าอีกหนึ่งคันครับ คันนี้ไม่แนะนำไม่ได้นะ นานๆจะเข้ามาที่เต็นท์สักครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆท่านทำใจขาดทุนไม่ได้ครับ รถคันนี้นะ ป้ายแดงอ่ะล้านสองนะลูกค้า วันนี้ที่เต็นท์รถรถชัยคาผมมาขายแค่ สองแสนกว่าบาทเท่านั้นผ่อน ห้าพัน ลูกค้าครับ และใครจะทำใจได้ฮะรถปี สองพันสิบสาม นี่ปี สองพันยี่สิบสอง รถอายุ เก้า ปี ขาดทุนไปล้านหนึ่งอะลูกค้าใครจะทำใจได้แต่วันนี้เจอลูกค้าที่สามารถทำใจได้แล้วนำรถสวยๆคันนี้มาขายกับทางเต็นท์รถรถชัยคาแล้วทางเต็นท์รถชัยคาจะนำรถสวยแบบนี้มาส่งมอบให้ลูกค้าในราคาที่ถูกที่สุดครับ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นมากเลยนะ รถคันที่ผมพูดถึงนี้คือ Ford Focus ครับ ตัวท็อปเครื่อง สองพัน เป็นตัวซีดานมีซันรูฟตัวท็อปสุดณป้ายแดงขายล้านสองวันนี้เต็นท์วอเจคาจะนำเสนอลูกค้าในราคาแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ ผ่อนแค่เดือนละ ห้าพัน บาท ใครสนใจนะ มาดูรถกันครับลูกค้าครับ ข้างหน้ารถเป็นยังไงฮะ ความสวยงามของเขา นี่รถแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะล้านกว่าบาทเหลือ สองแสนกว่าบาทเนี่ย ดีไซน์ครับ Minor Change แล้วตัวนี้ Minor Change ประมาณปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นตัวที่ Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ฮะ แล้วจุดแข็งของเขาดูจากทางด้านหน้านะครับ น้อยคันมากๆที่จะติดให้เซ็นเซอร์ลูกค้ามาเยอะได้ขนาดนี้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จุด เซ็นเซอร์เข้ามาทั้งหมด หก จุดครับลูกค้าครับ และมีอะไรอีกฮะ ที่ล้างไฟหน้าฮะ ที่ฉีดล้างไฟหน้าอารมณ์เดียวกับพวก บี เอ็ม Benz เลย เป็นแกนฮะ พอกดปุ่มปุ๊บปื๊ดและอัดไปที่ไฟหน้าลูกถ้าเกิดลูกค้าขับพวกต่างจังหวัดไกลๆนะครับ จะมีเอ่อเขาเรียกว่าซากศพของแมลงต่างๆ ติดบนกรอบไฟหน้ารถ ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าใช้โฟกัสปุ๊บกดปุ่มไม่ต้องลงมาล้างเอง น้ำจะอัดฉีดเข้าไปนะครับ ฉีดล้างพวกคราบสกปรกตรงนี้ให้ไฟหน้าใสตลอดเวลามีใส่มาให้แล้ว ส่วนไฟด้านหน้าเนี่ยที่ลูกค้าสังเกตจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ยิงไฟไปแบบว่าเป็นลำแสงตรงๆฮะเพื่อเพิ่มความสว่างที่ชัดเจนแล้วไม่แยงตาคนข้างเคียง นี่ข้อดีของลักษณะในการใช้ไฟหน้าตัวนี้นะครับกระจังหน้าบังลมหน้ารถเนี่ยเป็นบังลมที่เขาใส่ดีไซน์มาให้ด้วยนะครับลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าสังเกตดูนะครับ ตรงนี้นะฮะมันจะไม่มีรูนะครับมันจะมีรูแค่ตรงนี้นี่ฮะแค่ตรงนี้นี่ฮะแต่ที่เขาทำตรงนี้ขึ้นมาคือเขาใส่ดีไซน์ครับเป็นรายละเอียดที่ทาง Ford เขาให้ความสำคัญครับคือมันจะได้เข้ากัน มันจะได้ match กันทำให้มันไม่ดู โล้นๆน่ะผมก็ไม่รู้จะอธิบายไงเอาง่ายๆสวยขึ้น สวยขึ้นนะครับนี่คือดีไซน์ของ Ford ด้านหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าครับฝาครอบโฟเลี้ยวครอบไฟตัดหมอกนะด้านหน้าว่าสวยแล้วด้านข้างเนี่ยก็สวยนะครับมาพร้อมแม็กอ่ะ แม็กหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบก้านแม็กสิบก้านนะครับผมฝาครอบไฟเลี้ยวติดมาให้กุญแจเขาเป็น smart key แล้วนะครับไม่ต้องกดปุ่มล็อกปลดล็อกล็อกรถแล้วกดปุ่มจากปุ่มมือจับได้เลยอ้าวนี่ล็อกแล้วเห็นไหมกระจกข้างพับเองรถล็อกนะครับ กดอีกทีนึงปลดล็อกเปิดประตูได้อ่ะนี่ล็อกแล้ววะ โอเค แป๊บนึง รอให้รถเขาไอ้นี่ก่อนมันเหมือนเป็นการตรวจสอบนะเปิดอ่าโอเคไหมโอเคไหม นะ ระบบการทำงานเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกดนะ ผมนึกว่ากด ไม่ต้องกดเอาแค่นิ้วโป้งไปทาบนี่ผมไม่ได้ออกแรงกดนะนิ้วโป้งทาบรถล็อกแล้ว นะครับพอผมเอามือเข้าไปล้วงปลดล็อกแล้วแต่ที่ว่าเมื่อตะกี้เนี้ยที่ผมเอามือไปทาบ แล้วเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณ สามถึงห้า วิเนี่ยแหละครับลูกค้าที่รถเขาจะไม่ทำการปลดล็อกให้มันมันสามารถเอามือเข้าไปเปิดได้แล้วแล้วรถมันมันไม่เปิดประตูให้เพราะว่าเขาจะให้เป็นการเช็คว่าประตูล็อกรถแล้วจริงหรือเปล่านั่นระยะเวลาไม่แน่ใจสามหรือห้าวินี่แหละนะครับอันนี้ผ่านไปแล้วเกินแล้วผมเอามือล้วงเข้าไป ปุ๊บเปิดได้แล้ว นะครับนี่คือหลักการทำงานนะของเจ้า Ford ราคา สองแสน กว่าบาทนะครับนี่ สองแสน กว่าบาทนะลูกค้าโอ้โห มันน่าเหลือเชื่อไหม สองแสนกว่าบาทคุณได้สเปคอย่างนี้มันน่าเหลือเชื่อไหมอ่ะแต่ไม่ต้องเหลือเชื่อครับวันนี้ขายจริงฮะแล้วเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินนะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงิน นี่ครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ตรงนี้ สวิตช์ตรงนี้ไม่ใช่เป็นสวิตช์กองกอยนะเป็นสวิตช์แบบเป็นปุ่มสวิตช์ตัวใหม่อ่ะ นึกออกป่ะมันไม่ใช่เป็นคันโยกอ่ะเป็นสวิตช์อ่ะสองแสนกว่าบาทคุณได้ตรงนี้ไปครับมีไฟส่องท้ายทุกอย่างองค์ประกอบครบดูเนื้อสัมผัสครับพี่รถปีสองพันสามอายุเท่าไหร่เก้าปีกำมะหยี่ใสมากกำมะหยี่เนียนมากนี่กล่องฟิวอยู่ด้านหลังนี่ ดูกำมะหยี่ใกล้ๆอ่ะผมให้ดูกำมะหยี่ใกล้ๆนี่รถเก้าปีนะกำมะหยี่คุณได้แบบสภาพอย่างนี้เลยนะโอ้โหมันมันใสไหมอะอย่างนี้ไม่เรียกว่าใสนี่เรียกเรียกไม่ถูกแล้วผมก็เรียกไม่ถูกแล้วนะครับอ่ะดูนี่ห้องยางอะไหล่นะนี่เป็นไงยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมเลยยางอะไหล่ใหม่เอี่ยมแล้วตัวห้องยางอะไหล่นี่โอ้โห เดิมสนิทรถเดิมไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวการชนนะครับยาแนวเดิมๆฮะทุกอย่างเดิมๆครับลูกค้าลูกค้าได้รถสภาพแบบนี้เนี่ยเอาจริงๆนะไม่ได้มีเยอะนะของแบบนี้ไม่ได้มีเยอะนะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะคือราคาตลาดมันมันไม่ได้ไปได้ไม่ไกลครับราคาตลาดของ Ford เนี่ยรุ่นนี้มันไปไม่ได้ไกลทำให้ใครที่มีงบประมาณจำกัดและอยากได้รถหรูไปขับเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับตอบโจทย์มากๆแล้วเราขายในราคาที่สุดพิเศษให้กับลูกค้าด้วยนี่ครับลูกค้าก่อนขึ้นรถนะฮะทุกทีอย่าขึ้นไปก่อนแล้วค่อยถ่ายนี่ก่อนขึ้นรถถ่ายเลยให้ลูกค้าดูนี่ก่อน สองแสนห้าหมื่น เอ้ย สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เบาะไฟฟ้าลูกค้าครับเบาะไฟฟ้าสองหกเก้าได้เบาะไฟฟ้าเอาหนึ่งแล้วนะเอาดูต่อฮะ สตาร์ทรถก่อนครับสองหกเก้านะ ซันรูฟลูกค้าครับสองหกเก้ามีซันรูฟฮะ เปิดให้ลูกค้าดูหน่อยเปิดได้ไหม อ่า สองหกเก้าเปิดซันรูฟได้ฮะเอามือออกไปได้ครับรับลมรับฝนรับแดดได้ครับ ปิดได้ด้วยนะฮะเปิดได้ก็ต้องปิดได้ นี่ ถ้าบางท่านบอกว่าพี่ไม่อยากแบบเปิดบานๆน่ะ ซันรูฟมันเปิดหมดใช่ไหมมันมันฝนมันจะเข้าใช่ไหมแต่ถ้าเกิดฝนตกอยากรับลมนะฮะคุณเปิด moonroof ครับเขาเรียก moonroof คือมันจะเปิดแค่รับลมด้านหลังฝนไม่เข้าครับขับได้นะจะปิดก็กด กลับมาเหมือนเดิมอ่าปิดเรียบร้อย แสงร้อนใช่ไหมแดดร้อนเอาปิดครับปิดม่านสองหกเก้าทำนิ้วไม่ถูกสองหกเก้าลูกค้าครับถูกมากเบาะหนังหัวเกียร์นี่เนียนๆใสๆหุ้มหนังนะครับพวงมาลัยโอ้โหปรับมหาศาลเลย พวงมาลัยพี่ครับปรับมหาศาลปรับอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหนี่อะไรเนี่ยคือปรับได้เยอะลูกค้าบลูทูธรับสายวางสายสั่งการด้วยเสียงนะโอ้โหนี่เยอะมากลูกค้าครับเดี๋ยวลูกค้าลองมาลองมา test กันเองนะทดสอบเองมันทำอะไรได้มากนี่มี cruise control ด้วยอ่ะนะโอ้โหปรับได้เยอะมากเต็มพวงมาลัยเลยแอร์แยกองศาได้ฝั่งนี้อยากร้อนฝั่งนี้อยากเย็นคุณเลือกเอาไม่ทะเลาะผัวเมียนะครับใครขี้ร้อนใครขี้หนาวเลือกได้สองหกเก้าลูกค้าครับโอ้โหนี่มีหน้าจอ control เสียบ ยู เอส บี อันนี้สั่งสั่งการด้วยเสียงอยู่นะคือคุยกันไม่รู้เรื่องกดออกไปก่อนนะครับสามารถกดสั่งการด้วยเสียงได้ถ้ารู้ศัพท์ในการสั่งการนี่ฮะโอ้โหนี่สุดยอดเลยนะเลขไมล์เราเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นโลไมล์แสนสองนี่น้อยนะครับไม่ได้เยอะนะแอร์แบ็กครับพี่โอ้โหพอดีเหลือบตาไปดูฮะแอร์แบ็กครับแอร์แบ็กมีหนึ่ง สองนะฮะหัวเข่าไหมหัวเข่า อ่ะไม่เห็นหัวเข่านะแต่เสาเห็นนะสาม สี่ ห้า หกแอร์แบ็กหกลูกลูกค้าครับแอร์แบ็กหกลูกซันรูฟคือปลอดภัยแน่นอนทั้งคนนั่งและคนขับนะครับทุกอย่างฟังก์ชันอัดเต็มกุญแจ keyless card กดปุ่มล็อกรถโอ้โหคือพี่สองหกเก้าอ่ะผ่อน ห้าพัน อ่ะเครดิตฟรีดาวพี่ครับหาที่ไหนรถสเปคอย่างนี้ออปชั่นอย่างนี้ราคาเท่านี้หาที่ไหนแล้วคุณภาพดีด้วยลองดูองค์ประกอบครับลูกค้าครับอ่ะพวงมาลัยอาจจะมีถลอกบ้างมีถลอกว่าตามการใช้งานนะครับเบาะอาจจะมีเหลืองบ้างนะครับลูกค้าเป็นผู้หญิงครับ เเขาอาจจะมีทาครีมที่ตัวบ้างเพราะครีมเนี่ยสัมผัสกับเบาะจะทำให้เบาะเหลืองนะเป็นร่องรอยการการใช้งานบ้างแต่ว่านี่คือรถเพิ่งเข้ามานะครับถ้าเกิดลูกค้าสนใจส่วนตัวเบาะเนี่ยมันสามารถซักล้างได้ซักล้างทำความสะอาดทำให้ใหม่ขึ้นได้เดี๋ยวเราจัดการให้คลีนนิ่งให้หัวเกียร์มีเหลืองครับมืออาจจะมีดอนโดนคราบเลยอ่าเราจัดการให้นะครับเบรกมือมีรอยเหลืองอ่าเดี๋ยวเราจัดการให้คือพวกนี้มันเป็น เป็นรายละเอียดที่มันใช้งานลูกค้าครับใช้งานเป็นทุกคันนะแต่นี่เราให้ลูกค้าดูทั้งหมดก่อนให้เห็นถึงคุณภาพสมรรถนะนะครับ <laughs> ให้เห็นทั้งหมดเลยว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่ท่านจ่ายไหมถ้าท่านสนใจนะครับแล้วพร้อมที่จะจ่ายเงินในราคาเท่านี้ได้คุณภาพขนาดนี้ นะอย่าช้าครับโทรหาผมได้เลยศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วก็เจ็ดนะครับศูนย์ แปด หก สี่ หกตัวแล้วเจ็ดชื่อผมวรชัยคานะครับชื่อวีนะครับผมยินดีรับทุกสายครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับหรืออยากจะติดต่อมาดูรถของเรานะในช่องทางอื่นนะครับมีให้ท่านเลือกเยอะมากมายนะครับผมแต่จะให้ด่วนที่สุดโทรหาผมได้เลยยินดีรับทุกสายนะครับผมเครดิตฟรีดาวน์รถสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่รับชมจนจบนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับผม